สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยในช่วงเย็นเท่าที่ดูสถานการณ์แล้วยังน่าอ่อนแออยู่ต่อไหมคะ
ก็เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับแต่ว่าโดยแนวโน้มเนี่ยผมยังคิดว่าตัวของตลาดนะครับ
ค่ะ
หรือว่า เซ็ต Index เนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญในรอบนี้ครับผม
ค่ะ อืมก็ลุ้นต่อเนาะอีกสิบจุดค่ะ
ก็ยังมีโอกาสขยับขึ้นนะครับ เพราะว่าในแง่ของตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันมันก็เริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวนะครับ กลับขึ้นมาในช่วงสั้นละ
ค่ะ
ปัญหาของตลาดในในในคืนนี้ที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตานิดนึงก็คือในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยนะครับของสหรัฐนะครับ ที่อาจจะของการชี้แจงนะครับต่อสภานะครับ ถ้ามีการเรียกว่าส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยอาจจะขึ้นในช่วงปีหน้านะครับ ผมคิดว่าตลาดนะครับน่าจะฟื้นตัวเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับในตลาดต่างประเทศนะครับ ก็จะทำให้ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยได้ครับผม
ก็หมายความว่าพรุ่งนี้มองทางขึ้นนะคะ
มองขึ้นอยู่ครับ มองขึ้นอยู่ครับไม่หลุด
ค่ะ
หนึ่งสี่แปดศูนย์ ผมยังมองตลาดในมุมมองบวกอยู่ครับ
ค่ะค่ะทีนี้ในส่วนหุ้นที่ติดตามต่อเนื่องนะคะในกรณีทางขึ้นจะต้องติดตามกลุ่มไหนยังไงคะ
ใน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 ทางขึ้นนะครับกลุ่มมันก็มีอยู่ประมาณสามกลุ่มหลักๆครับ
ค่ะ
แบงก์เป็นหลักนะครับ พลังงานรวมไปถึงตัวสื่อสารนะครับ ซึ่งในแง่ของสัญญาณเนี่ยมันก็มีสัญญาณในเชิงบวกนะครับ เกิดขึ้นหลายๆกลุ่มเหมือนกันนะครับผมก็อย่างเมื่อเช้าที่ดูกันตัวของ
ค่ะ
K-Bank นะครับ ย่อลงมาดูเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ แล้วก็คนที่ตามในเรื่องของตัว ดี ดับเบิลยู ก็ดูทางฝั่งคอนะครับ ก็ยังคิดว่าในช่วงสั้นสัปดาห์นี้ยังสามารถ trading ได้นะครับ ในทางฝั่งคอนะครับ แล้วก็ตัวของ K-Bank ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ดูเป็นจังหวะในการเข้ารับครับผม
รับตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าย่อลงมาสองวันละนะครับ น่าจะมีลุ้นในแง่ของการดีดกลับเกิดขึ้นครับผม
อืม K-Bank ดีดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ปตท.ที่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ ก็พยายามเรียกว่ามีสัญญาณฟื้นตัวนะครับ ขึ้นแนวรับสำคัญนะครับ ก็ถ้าปิดยืนเหนือ สามร้อยสี่สิบ ได้อย่างวันนี้เนี่ยก็คิดว่าแนวต้านที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ที่ขึ้นไปทำไฮเนี่ยน่าจะทะลุผ่านขึ้นมาได้ครับผม
อืมเท่าไหร่นะ New High สามร้อยห้าสิบ
นิว สามร้อยสี่สิบสี่ นะครับที่ที่ขึ้นมาทดสอบวันนี้นะครับ
อ๋อสี่สิบสี่
ก็น่าจะทะลุผ่านขึ้นไปแถวๆ สามร้อยห้าสิบ นะครับ
อ่า ค่ะ
ที่ในแง่ของตัวเก็งกำไรนะครับ เมื่อเช้าดูตัวของ ที จี โป นะครับในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับ ราคาอาจจะเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ แต่ว่าในแง่ของการทะลุนะครับ แนวโน้มลงเนี่ย เชื่อว่าตัวของ ที จี โป น่าจะผ่านจุด bottom ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ ขึ้นทดสอบ ศูนย์จุดสามแปด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ยังคิดว่าตรงนี้เป็นจังหวะเข้ารับนะครับสำหรับ ที จี โป ครับผม
ค่ะค่ะ
ส่วนหุ้นที่มีสัญญาณดีในช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะ
เท่าที่เห็นนะครับเท่าที่เห็นนะครับ จะเป็นตัวของ มีสองตัวนะครับมีสองตัวนะครับเอาตัวที่ลึกๆก่อนแล้วก็น่าจะมีอยู่กันเยอะนะครับจะเป็นตัวของโมครับผม
<chuckles> ลึกๆอยู่กันเยอะค่ะ <laughs> อาๆ
ครับมีอยู่กันเยอะนะครับแต่ว่าโมโนนะครับในแง่ของการลงในรอบนี้เนี่ย volume บางมากๆนะครับแล้วก็ลงไปทำ low นะครับที่บริเวณสามบาทนะครับล่าสุดวันนี้มีเริ่มมีสัญญาณการดีดกลับนะครับแล้วก็มี volume การเข้าซื้อเนี่ยกลับเข้ามานะครับ ตัวของโมโนนะครับลุ้นฟื้นนะครับทดสอบแนวต้านที่ สามจุดสามศูนย์ นะครับในช่วงสั้นนะครับก็ราคานะครับถ้าดูจาก indicator เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเกิดสัญญาณเรียกว่าในเชิงบวกเกิดขึ้นนะครับลงมาเยอะๆแบบนี้มีโอกาสที่จะ rebound ครับสำหรับโมโนต้านแรกนะครับดูที่ สามจุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ ต้านถัดไปจะอยู่ที่ สามจุดสี่ นะครับแต่ว่าต้านหลักจริงๆของโมโนเนี่ยถ้าขึ้นไปถึงนะครับ สามจุดหกศูนย์ นะครับถ้า เรียกว่าไม่ขาดทุนมากขอออกตรงนั้นน่าจะปลอดภัยนะครับสำหรับโมโนครับผม
สามจุดหก เลยเหรอคะ
มีลุ้นในแง่ของการ rebound ใช่ครับ
อื
จุดห้าศูนย์
ม
ถึง สามจุดหก นะครับแต่ว่าปัญหาคืออาจจะติดกันอยู่เยอะนะครับตรงสามบาทแปดสิบหรือว่าสี่บาทถ้ามี
อืม ค่ะ
rebound ไปแถวๆ สามจุด
ออกก่อน
ห้าศูนย์ สามจุดหก ตรงนั้นเป็นจุดขายครับผม
อา ขายนะคะอืม
ครับ
ๆ ได้ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสัญญาณการจบขาลงนะครับแล้วก็วันนี้มีสัญญาณซื้อเข้ามานะครับก็คือตัวของเจลครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ จี อี แอล นะครับเจลทะลุแนวโน้มขาลงนะครับที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับขึ้นมาได้นะครับก็ลุ้นทดสอบนะครับแนวต้านถัดไปที่ ศูนย์จุดแปดหก กับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับถ้าขึ้นไปถึงนะครับดูขายนะครับแล้วก็นั่งดูนะครับเพราะว่าราคาอาจจะเป็นหน้าของการฟื้นตัวในรูปแบบเรียกว่าไซด์เวย์ด้านข้างนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ผ่านยากครับผม
แปดเอ็ด
แปดสิบเอ็ด แปด ศูนย์จุดแปดหนึ่งศูนย์จุดแปดศูนย์
อืม
ตรงนี้ซื้อได้นะครับ
เหรอ
ศูนย์ จุด อ่ะก็ต้องซื้อแถวนี้ครับสัญญาณซื้อมันเกิดแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
สัญญาณซื้อเขาเกิดแล้วครับผม
อืม สัญญาณซื้อที่เกิดที่ทะลุขึ้นมาเหนือเส้น สองร้อย วันหรือว่ายังไง
เหนือแนวโน้มลงนะครับเพราะว่าเพราะว่าเส้นสองร้อยวันเนี่ยรอบนี้กลายเป็นต้านสำคัญนะครับเวลา rebound ขึ้นไปมันจะผ่านยากครับผม
เดี๋ยวนั้น อยู่ข้างบน อ๋อ อ๋อ ค่ะๆ
ครับ
อืม ที่เห็นในกราฟนะคะ
ใช่ครับใช่ครับโมโนก็เหมือนกันนะครับเส้นสองร้อยวันนะครับด้านบนเวลา
ค่ะ
rebound แรงๆตรงนั้น ขึ้นไปถึงก็ดูขายออกครับผม
การที่ rebound ขึ้นมาเส้นทะลุต่างๆนี้ถ้า volume ไม่มามันยังไงไหม
ถ้า volume ไม่มานะครับ
อืม
volume ไม่มาเนี่ยภาพโดยโดยโครงสร้างมักจะเป็น
ค่ะ
sideway นะครับแต่ถ้า
อืม
ในแง่ของการทะลุแล้วก็ volume เนี่ย support นะครับ indicator ส่งสัญญาณในเชิงบวกแล้วนะครับหลังจากที่ลงทำ
ค่ะค่ะค่ะ
new low new low มาแต่ indicator ไม่ได้ลงด้วยเนี่ยถือเป็นสัญญาณซื้อครับผม
อืม อ่า ได้ได้เดี๋ยวตามไปเนาะ
ครับ
ค่ะ เรามีตัวอื่นหมดหรือยังคะ
โอ้พอแล้วครับพอแล้วครับ
ค่ะพอเต็มพอร์ตแล้วเต็มพอร์ตแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ค่ะ แล้วในส่วนทางด้านซีรีส์อยู่ล่ะคะ
ครับสำหรับเอ่อนะครับ เก้าหกห้าเมื่อเช้าดู Open Long นะครับแล้วก็ตัวของตลาดเนี่ยขึ้นไปที่เก้าหกแปดนะครับถ้ามี Open Long อยู่ขอโฮนะครับแล้วก็ดูที่เก้าหกสองนะครับถ้าคนที่ยังไม่ได้ Open Long ที่เก้าหกห้านะครับให้เสี่ยง Open Long นะครับที่เก้าหกสองเพื่อลุ้นการขึ้นนะครับไปทดสอบเก้าเจ็ดห้าถึงเก้าแปดศูนย์นะครับก็ทางลองนะครับลุ้นการขยับขึ้นทดสอบแนวต้านได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ทองคำล่ะคะ
ทองคำนะครับตัวของ Spot Gold ยังย่ำหรือว่าสร้างฐานอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็รับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เสี่ยง Open Long นะครับในตัวของ จี เอฟ คิว สิบห้า นะครับน่าจะได้ลุ้นการ rebound นะครับขึ้นไปทดสอบ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แล้วก็ต้านหลักอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผม
อืม ได้ค่ะ อ่ะ หมดแล้วนะคะ ติดตามพรุ่งนี้ต่อนะคะ
ครับผม ครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นข้อมูล